สวัสดีค่ะแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีจ้ะลูกนั่งก่อนลูก
ค่ะพ่อ ของฝากค่ะ
อืมได้มาเนี่ย
พี่ครับมาเร็ว
โอ้ยจะรีบเดินไปไหนเนี่ยพี่ฟางสวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดี
นั่ง
สวัสดี
ครับ
ก่อน
ครับ
ครับสวัสดี
นั่งก่อน
เชิญนั่งก่อนครับ
ครับ โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเมื่อย
<laughs>
อืม
อืม
อะไรจ๊ะ เอาขนมมาฝากพี่
อืมเดี๋ยว พี่พับซื้ออะไรมาครับฉัดได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไก่ไงไก่ย่าง
อ๋อไก่ย่าง
อร่อยพี่แฟงร้านนี้อร่อยมาก
โอ้ยไม่ไหวหรอกเดี๋ยวโดนลูกชายดุ
อื้อหือจะดุอะไรชาไก่ย่างเองเนื้อๆทั้งนั้นเลย
หืม
อืม
พี่พับหนังติดอย่างนั้นน่ะเยอะเชียว
ก็ลอกหนังออกสิแค่นี้เองโอ้ไปกินกัน
อืม
นี่แต่ชัดนะไม่เคยเห็นเธอลอกหนังออกเลยนะกินทีไรอ่ะ
อ่า อืม
พี่แฟงเสียดาย
อย่าเสียดายเลยเนาะ
ใช่ครับกินอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ย
อืม
มีสิทธิ์ที่จะเป็นภาวะในเลือดอุดตันสูงได้เหมือนกันนะครับ
หืม
อืม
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 เป็นยังไงอ่ะ
ภาวะไขมันในเลือดอุดตันสูงเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นภัยเงียบครับซึ่งมันจะไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนเราหรอกครับ
อืม อือหือ
อืม เออนี่ทุกคนรู้ไหมวันนี้นะพี่ชาติที่แผนกไอทีอะอยู่ๆแกก็เจ็บหน้าอกล้มลงต้องหามไปส่งโรงพยาบาลเลยนะ
พี่ชาติ
อืม
อืม เฮ้พ่อแต่วันก่อนนะยังเห็นแกดีๆอยู่เลยนะอาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืมที่แผนกบอกว่าแกหัวใจวายอะเพราะไขมันอุดหลอดเลือดหัวใจอะไรนี่แหละ
อืม
อืมนั่นแหละครับ
พี่ชาติ คนนั้นปะแก
ใช่คนที่พี่นุชเขาช่วยหน้าร้านพี่คิวป่ะคะ
เออ เออเขาช่วยไปรอบนึงแล้วนะตอนนั้นได้ข่าวว่าตาชาติเนี่ยเป็นลมหน้าร้านคิวไปรอบนึงแล้วก็เยนุชเป็นคน CPR ขึ้นมาพี่เออ
อืม
อืม
นี่เพิ่งรอดแล้วยัง มาหัวใจวายอีกแล้วเหรอเนี่ย
เหตุการณ์มันปุ๊บปั๊บมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
อืม
แล้วมันไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเลยเหรอ
อืมก็อย่างที่ฉัดบอกแหละครับว่าภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยครับมันเป็นปัญหาที่คนพบกันบ่อยมากครับเนื่องจากที่คนเราเนี่ยกินอาหารที่มีไขมันเกินไปครับ
อื
อืม
ม
แล้วยิ่งกินอาหารที่มีไขมันเยอะเกินไปเนี่ยก็จะเกิดภาวะไขมันในเลือดอุดตันแล้วยิ่งอุดตันเป็นเวลานานๆเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดการสะสมในหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดเนี่ยไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับแล้วยิ่งถ้า ไปอุดตัน หัวใจ
อืม
นะครับก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ย ตายแล้วก็ทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้ครับ อืม
ครูครูต้องเลิกแล้วนะต้องระวังตัวเองแล้วนะเนี่ยหนังทั้งนั้นเลยครูอะชอบกินอะไรมันๆทอด
อืมโดนลุมเลยอ่ะ
จริง จริงพี่อะชอบกินแต่หนัง
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีการกินของตัวเองละ
ใช่ครับพี่พับนะครับต้องหันมากินอาหารพวกที่เป็นผักผลไม้เยอะๆนะครับลดพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับจำพวกที่เป็นไขมันเยอะ
อืม
นะครับมันก็จะช่วยได้ครับ
อืม
งั้นแสดงว่าเราก็ต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
เพราะมันเป็นภัยเงียบมากๆครับซึ่งเราไม่สามารถรู้เลยว่าจะมาตอนไหน เราต้องควบคุมการบริโภคอาหารด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไขมันของเราเนี่ย เกินไปนะครับถ้าเรากินมากไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย เกิดภาวะที่จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจกันได้เหมือนกันนะครับ
อืม งั้นแสดงว่าอย่างไก่ย่างเนี่ยเราก็กินไม่ได้เลยเหรอลูก
กินได้ครับคุณพ่อแต่อาจจะต้องไม่กินหนังครับเอาหนังออก
อืม
ใช่ครับ
ๆแน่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 
อ่า
จะไปเอาหนังออกให้ไง เออ
<laughs>
นะเออเดี๋ยวไปเอาหนังออกให้เออ
จริงๆแล้วนะครับอาหารไม่เฉพาะไก่นะครับ
มีอะไรอีกครับ
ยังรวมไปถึงอาหารทะเลด้วยนะครับ
นี่ไงที่แกชอบกินอาหารทะเลเนี่ย
โอ้โห
อืม
เออ
ไม่ว่าจะไข่
มาว่าแต่ฉัน
อ้าว
อืม
ไม่ว่าจะไข่ปลาหมึกเอยหรือว่ากุ้งปูอะไรต่างๆครับก็คือเราทานได้ครับแต่ว่าเราต้องทานไม่เยอะนะครับ
ของโปรดเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย
<laughs>
อย่ากินเยอะนะเธอ
ได้
เออไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่างนั้นเราทุกคนก็ช่วยกันระวังในเรื่อง
อื ม
อืม
อาหารการกินดีไหมพ่อ
ดีจ้ะแม่
อ่ะ
อืม ดีแล้วลูกที่เลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้
ครับพ่อไม่จำเป็นต้องเลิกทันทีครับค่อยๆลดก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วย
ไหนแล้ววันนี้มีเมนูอะไรที่แม่ทำแล้วห้ามกินบ้าง
อาหารที่คุณแม่ทำวันนี้นะครับ ไม่มีเลยครับอร่อยทุกอย่างและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยครับ
อืม พ่อก็ว่าอาหารของแม่ทำเนี่ยทั้งอร่อยแล้วก็ดีด้วยนะ
จริงเหรอหูยปากหวานทั้งพ่อแล้วก็ลูกเลยนะ